สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง มาปล่อยอัน ควายเลี้ยงพี่น้องยามมื้อแลง อ่า แดดอ่อนๆแต่ว่าช่วงนี้ก็ พระเจ้าเกี่ยวเขาเบิดแล้วล่ะพี่น้องเกี่ยวเขาไปเบิดละ หญ้ากำลังขึ้นพี่น้องหญ้าน้ำอันปลาเฟื่องนี่กำลังขึ้น ก็พอได้เล่มยามมื้อแลง ควายปล่อยยามมื้อแลงมันกินหญ้าดีเด้พี่น้อง หันยามมื้อเช้าหันปล่อยแต่เช้าก็น้ำหมอกน้ำน้ำหมอกพี่น้อง ก็ปล่อยยามมื้อแลงเอายามเว้นนี่ควายเนี่ยเพิ่นสินอนห่มตัว ลงแช่น้ำนอนห่ม ไว้ บายบายช่วงบายบายแดดอ่อนๆบ่แก่บ่แสบหลังมันเอามาปล่อยเลยพี่น้องปล่อยให้กิน ก็ช่วงนี้ก็ราคางัวก็ราคาควายก็โอ้ยพี่น้องอ่อนใจหลาย ให้แม่นขายก็ขาดทุนแล้วล่ะพี่น้องขาดทุนเบิดอยู่นี่นั่น แต่ว่าเป็นจังไดมันก็ไปตามสถานการณ์มันพี่น้องตาม ตามมัน มันถือกับไปตามถือมันนี่ละจังไดเฮาก็อาชีพเฮาก็ เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วพี่น้อง มันถือก็บ่ขายเลี้ยงไว้หลายๆ ก็ว่ามันราคามันขยับจังขายสู้เด้พี่น้องสู้เด้ ท้อแต่อย่าถอยเด้อพี่น้องเด้อให้ท้อได้แต่อย่าถอย หันถอยก็คือขาดอย่างเดียว เพราะว่าราคานี่ซื้อมานี่ก็ห่วย หลักแสน บาทนี้หันเฮาสิ มาขายออกบาทนี้เบิดนี่มันก็สิได้จักแสนพี่น้อง เลี้ยงควายซื้อควายเบิดเงินสามแสนพุ่นเด้เกือบสามแสนพุ่นเด้ พี่น้อง บัดขายเบิดนี่มันจะได้ฮอดสามแสนขึ้นบ่นี่ สร้างมันพี่น้องสร้างมัน เลี้ยงไปซะก่อน เดี๋ยวมันออกกำลังได้ผลผลิตพี่น้องมีผลผลิตออกมาสี่แล้วพี่น้องห้าแล้ว ได้ห้าตัวเลยนะตัวหนึ่งนะพี่น้อง สองสามสี่ห้า ผลผลิตหาแล้ว มันบ่ได้ อันราคาบ่ดีก็เอาลูกมันเลี้ยงไว้หลายๆ ถ้าขายแค่เดียว ก็ว่ามันเป็นราคาก็ยังขายมันแต่ว่าก็ลำบากแน่ เฮามีหยังก็ลำบากนะอันนั้นแหละพี่น้อง สู้ๆไป หันเฮามีที่มีทางกว้างๆคือผมบ่ย้านเลยพี่น้องพี่นะ ดูไปเลี้ยงบ่ที่ผม บ่แม่นที่ผมดอกอันที่เขาเจ้านั่นล่ะแต่ว่าหม่องเลี้ยงความของผม มีแต่ควายผมผู้เดียวเลี้ยงอยู่แถวนี้ แต่ว่ามันก็สิเป็นลำบากตอนเขาไถไถหน้าวานเขาเขาวานก็สิลำบากจังหน่อย ก็เฮาก็มีสวนหญ้าอยู่มีฟางอยู่ก็บ่ต้องตกใจ ปีนี้อัดฟางไว้พันกว่าก่อนเกือบ สองพัน ก่อนพี่น้องหน้าฝนอ่าเขาหน้าปังก็สิเอาอีกเป็นพัน อัดไว้เต็มที่ไว้เฉพาะให้ควายนี่ เฮ็ดจังใดมันราคามันถือก็เลี้ยงไปซะก่อน สู้ๆกันเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกัน ก็รูปพ่อตายแล้วล่ะผมก็ได้รูปพี่น้องรูป รูปพ่อตายแล้ว แต่ว่าก็ รูปบ่คือตายดอก เอาก็เลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามานี่ละไปซะก่อน แต่ว่าอันปีนี้อันควายราคาบ่ดี คนก็บ่อยากซื้ออาหารให้งัวให้ควายกินพี่น้องเอ้ยก็อย่าอันปลาอย่า ทิ่มคักเด้อพี่น้อง มีหญ้าก็ปลูก ไว้แน่ มีอาหารก็ซื้อให้เพิ่นกินแต่ว่าจะซื้อหลายซื้อน้อยๆแนวๆก็มีเฟืองมีฟางให้เพิ่นกินอิ่มแน่เด้ เห็นว่าราคาบ่ดีแล้วปล่อยให้เพิ่นจอยโอ้ยพี่น้องบ่ไหวเด้ บ่ไหวเด้ เลี้ยงเพิ่นดีๆคือเก่านั่นล่ะราคาบ่ดีก็เลี้ยงคือเก่านั่นล่ะเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นก็สิให้ผลผลิตนี่พี่น้องนี่ ซุ่มได้มานี่นี่นี่ซุ่มได้มานี่ นี่ล่ะนะซุ่มหนึงเอื้อยใหญ่นะ ที่มาได้อยู่นำนี่อันหมู่นี่ก็สมบ่ละเด้พี่น้อง สมไปสองแม่ล่ะ กะหมู่นี่ลูกยังน้อยอยู่ทันได้สมนี่แม่นี่ก็เพิ่นขึ้นแล้วล่ะนี่ ก็ลูกยังน้อยบ่สมเพิ่น แต่ว่าก็ พยายามเลี้ยงไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ตอนนั้นควายบ้านๆเนี่ยก็แพงเด้คู่มือนี่โอ้ยไปเบิ่งในพี่น้องเอ้ยแม่ อันแม่ลูกแม่บอกเอ้ยลูกซ้ำแม่แม่ซ้ำลูกร้อยสี่สิบห้า ราคาก็ห้าหมื่นหกหมื่นแม่ลูกดี แต่กี่หันร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้านี่ห่วย แสนเตินแสนเตินพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็จังไดดอกราคางัวราคาควายก็ได้ สร้างมันพี่น้อง ลงทุนเที่ยเดียวไม่ได้ซื้ออีกดอก นี่ก็ไล่ไล่ๆเบื้องนี้ผลผลิตนะ อันนี้ก็สิสมไว้ดีๆพ่อพันธุ์ดีๆไว้ พัฒนาให้มัน ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า เฮาเฮาจะจะสมพ่อบ้านๆสมพ่อใหญ่ๆโลด ให้มันใหญ่ๆขึ้นล่ะมันเป็นควายเนื้อมันก็เนื้อมันหลายมันตัวใหญ่ มันก็คือสิได้ราคาดีกว่าอัน ควายบ้านๆควายกิ๊บโปมกิ๊บปออยู่ได้พี่น้อง อันนี้มันก็พัฒนาไปได้อยู่ ก็บ่แม่นถึงว่าที่สุดพี่น้องบ่ถึงที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลี้ยงแบบ บ้านๆนี่ละ แต่ว่าหันใส่พอดีเพิ่นก็สิบ่ใหญ่อยู่บ่พี่น้อง สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อท้อแต่อย่าถอยห้ามถอยเด็ดขาดถอยบ่ได้ คันถอยเดี๋ยวลงคลองเด้พี่น้อง ก็ช่วงนี้ราคามันถูกก็อดเอาก่อนพี่น้องอดออกก่อน เลี้ยงไป ถ้าเฮายังบ่มีธุรกิจอย่างอื่นเฮาก็เลี้ยงไปสู้ไปซะก่อน นอกจากเฮามีธุรกิจที่มันดีกว่า มีงานที่มันดีกว่าเฮาก็ ขายย่อมขาดทุนขายออกก็หนีไปเฮ็ดอย่างอื่น ถ้ามันมีทางอื่นดีกว่าหันทางอื่นบ่มีทางไปก็จะเผาขายพี่น้อง เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ เอาลูกเอาเต้ามันเอาขี้ใส่หน้าพี่น้องเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าขี้ใส่หน้าเอา ถึงแม้ราคามันบ่ดีมันก็ ควายมันบ่อยู่กับราคาดอก มันก็ออกลูกคู่ปีนั่นแหละมันก็ขี่คู่มือล่ะพี่น้องเฮาก็เอาส่วนที่เฮาได้ เอาคือเอาขี้มันใส่หน้า แล้วก็ได้ผลผลิตออกมาปีละ สองตัวสามตัวก็สะสมไปเรื่อยๆ เขาเลี้ยงไปกะว่ามันได้บางเศร้าคุณอ่ะพี่น้องเศร้าสามสิบคุณราคามันดีดขึ้นเขาโยนออกเลยบาทพี่น้องนั่นแหละคือกำไร แต่ว่าช่วงนี้มันก็ให้มันขายก็คือขาดทุนอย่างเดียวเขาก็จะเผาขายมัน เจอปัญหาแทบทุกคนแหละพี่น้องสำหรับคนที่มือใหม่มาเลี้ยงหรือเมื่อเขามาสื่องัวเลี้ยงสื่อควายเลี้ยงใหม่ๆน่ะเจอทุกคน ก็นอกแต่แต่ว่าคนที่เขาเจ้าเลี้ยงมาก่อน เขาเจ้าอันที่เขาเจ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันเขาเจ้าบ่ได้ซื้อเนาะ หมายถึงว่าเขาซื้อมากก็จริงอยู่แต่ว่าเขาขายได้กำไรไปแล้วพี่น้องก็เหลือแต่ลูกแต่หลานมันเขาเจ้าเลี้ยงนะเขาก็เจ้าก็บ่ได้เดือดร้อนเพราะว่า และแม้นสิราคาบ่ดีเขาเจ้าก็บ่ได้เดือดร้อนเพราะว่า เขาเจ้าบ่ได้ซื้อ เพราะว่าเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันอันนี้คือกันล่ะพี่น้อง เฮาก็พยายามเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามัน โดนไปมันก็ อันได้ขึ้นขึ้นดอกเฮาบ่จำเป็นต้องไปเฝ้าขายมันถ้าเฮาบ่มีงานทางอื่น ถ้าเฮามีงานทางอื่นเออเฮาก็ขายออกไปเฮ็ดงานทางอื่นที่มันดีกว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาบ่มีงานไปก็ เลี้ยงไปก่อนพี่น้องเลี้ยงไปก่อน เลี้ยงไป เดี๋ยวมัน ได้ลูกได้เต้ามามันหลายขึ้นเองมันพี่น้องก็คือสิได้ขึ้นในกำไรพี่ดอก ทั้งผมก็คือกันล่ะพี่น้องก็เจอปัญหาเดียวกันกับพี่น้องนั่นล่ะ แต่ว่าทั้งผมผัด หนึ่งผมก็ บ่บ่มีปัญหาเรื่องอื่นก็คือผมมีประสบการณ์ในการเลี้ยงอยู่ ก็ซื้อแพงคือกันนะซื้อมันแพงก็แพงน้ำกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเมื่อมันแพงแล้วเราก็มีวิธีแก้ แก้ก็คืออดทนสู้ไป คันเฮาสิขายไปนับหนึ่งใหม่ไปเฮ็ดอย่างอื่นก็ ก็จักสิดีซ้ำนี่บ่พี่น้องมันก็บ่แน่เนาะ บางคนก็ดีอยู่ เฮ็ดอย่างอื่นก็ประสบความสำเร็จไปก็ดีอยู่แต่ว่า ถ้าเฮาก็ถ้ามัน คิดว่ามันดีก็คือ คือคือเลือกเฮ็ดพี่น้องเลือกเฮ็ดที่ที่มันดีกว่า ถ้ามันบ่ดีบ่ไปบ่สวยก็ คือเก่าล่ะพี่น้องเลี้ยงคือเก่า คือผมนี่ก็เลี้ยงคือเก่าบ่ไปไสดอก ถึงแม้นสิถูกสิแพงก็เลี้ยงอยู่นี่เพราะว่ามันเคยเลี้ยงพี่น้อง ผมมันเคยหลายอย่างทั้งอาหารงัวอาหารควายกระทั่งหญ้าพี่น้องทั้งเฮ็ดหญ้าขายหญ้าขายยู เอ่อมันก็ได้หลายอย่างมามามาซอยเหลือถึงว่าราคางัวราคาควายมันมันมัน มัน มันบ่บ่แพงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ขายอาหาร อ่าได้ขายหญ้าเป็นจังซั่นพี่น้องมันก็เลยอยู่ได้ ก็ ก็อยู่ได้แบบนั้นล่ะ เฮาก็ หันเฮ็ดได้จังซั่นก็คืออยู่ได้ถ้าเฮาสิท่าแต่ขายแต่ควายโอ้ยบ่แม่นเด้พี่น้องบ่ได้เด้ ราคาคือจังซี่บ่ได้พี่น้องมีแต่ขาดอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจทุกคนนั่นล่ะพ่อวิมลให้กำลังใจทุกคนพี่น้องสู้ๆไปนำกันนี่ล่ะกาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่กาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ